สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าววันนี้จะเป็นในส่วนของการพูดคุยนะครับ ถึงตำแหน่งที่ค่อนข้างจะเปราะบางที่สุดของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้นะครับ โดยมองว่านะครับตำแหน่งแบ็คทั้งสองข้างนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งค่อนข้างจะเปราะบางของอาร์เซนอลนะครับถ้าเกิดว่าเจ้าของตำแหน่งนะครับอย่าง เบนไวท์นะครับและก็อเล็กซานเดอร์ชิสเชนโกนะครับมีอาการบาดเจ็บ ผู้เล่นนะครับที่สามารถทดแทนได้นะครับในตำแหน่งแบ็คขวาก็จะมีแค่ทางด้านทาเคโร่นะครับโทมิยาสึเท่านั้นนะครับ ส่วนนักเตะอย่างเซดิซัวเรสนะครับที่กลับมาในรูปแบบการยืมตัวจากฟูลแลมนะครับก็น่าจะได้รับการลงเล่นนะครับในส่วนของฟุตบอลถ้วยอย่าง คาราบาวครับแล้วก็รอบแรกๆนะครับของฟุตบอล FA ครับเท่านั้นนะครับก็ไม่น่าจะ ถูกส่งเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และนักเตะนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายเองนะสามารถนะครับทดแทนได้นะอย่างทาเคโร่โทมิยาสึนะครับที่ในนัดที่ผ่านมานะครับทางมิเกล อาร์เตต้านะครับก็ส่งมาทดสอบในตำแหน่งนี้นะครับและก็สามารถโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างจะน่าประทับใจนะครับ และนักเตะนะครับอย่างจาคอบนะครับคิวอเองนะครับก็สามารถเล่นในตำแหน่งนี้ได้เช่นกันนะครับจะเห็นได้ว่าในส่วนของทีมชาติโปแลนด์นะครับก็มีหลายนัดเช่นกันนะครับที่ถูกจับมาเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ แต่นักเตะทั้งสองรายนะครับก็ไม่ใช่ตำแหน่งนะครับธรรมชาติของเขานะครับก็อาจจะมีการประสบปัญหาได้เช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าเจอกับทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์นะครับหรือแม้แต่ทีมนะครับที่อยู่ในรอบฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอาจจะต้องประสบปัญหานะครับที่อาจจะไม่สามารถ โชว์ฟอร์มนะครับได้ดีซึ่งจากปัญหาดังกล่าวนะครับน่าจะเป็นความผิดพลาดของอาร์เซนอลเช่นเดียวกันนะครับที่ทางอาร์เซนอลนะครับปล่อยนักเตะนะครับอย่าง เคเรนนะครับเทนนี่ออกไปนะครับแล้วก็ทางโนโนตาวาเรสนะครับถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่ปล่อยนักเตะทั้งสองรายนะครับก็จะมีในส่วนของตัวเลือกนะครับในตำแหน่ง แบ็กซ้ายที่เป็นแบ็กซ้ายธรรมชาตินะครับเพิ่มมากขึ้น ถึงแม้ว่าทางมิเกล อาร์เตต้าเองนะครับจะลองนะครับทดสอบในการถอยนะครับทางโทมัสปาเต้นะครับในช่วงต้นฤดูกาลนี้นะครับในการลงมาเล่นในตำแหน่ง แบ็คขวาก็ตามนะครับแต่ก็ถือว่ายังคงไม่ตอบโจทย์และก็ไม่สามารถนะครับสร้างผลงานได้ดีนะครับตามที่มิเกล อาร์เตต้าได้คาดหวังไว้นะครับ ซึ่งจาก2นัดที่ผ่านมานะครับน่าจะเป็นการพิสูจน์ได้เห็นได้ชัดนะครับว่าถ้าเกิดว่า เจ้าของตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับอย่างซิเซนโกนะครับไม่สามารถที่จะลงสนามได้นะครับนักเตะอย่าง โทมิยาสึนะครับน่าจะเป็นนักเตะรายแรกนะครับที่ทางมิเกล อาร์เตต้านะครับจะส่งลงไปแทนที่นะครับ โดยมีนักเตะนะครับที่เป็นตัวสอดแทรกนะครับอย่างคิวอก็น่าจะได้รับการนะครับลงมาเล่นเช่นกันนะครับในนัดที่อาจจะเจอกับคู่แข่งที่ไม่แข็งแกร่งมากนักนะครับ เราก็ต้องมาติดตามมาต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วมิเกล อาร์เตต้านะครับจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรนะครับในช่วงระยะเวลานะครับอีก 2-3 เดือนนะครับก่อนที่ตลาดซื้อขายรอบ 2 จะเปิดตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารฟุตบอลนะครับของสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ